สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าพบกับหวีสวีเดนจ้าสำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศหิมะยามเช้าตอนหกโมงครึ่งเด้อจ้า ตอนนี้หวีกำลังย่างไปเฮ็ดงานจ้า หาเพื่อน ย่างไปเฮ็ดงานเป็นหมู่จ้า หนาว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 จ้า มันก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าหิมะตกปล่อยๆแต่ว่าหิมะเป็นฝนจ้า บ่ค่อยสวยงามปานใดเนาะจ้าแต่ว่าเบิ่งหม้องนี้จ้านี่ ขาวโพลนเลยจ้า ระยะทางย่างไปเฮ็ดงานก็บ่ไกลดอกจ้าย่างห้านาที ถ้า ขาเข้าของหวีดีหวีก็สิย่างแค่สามนาทีจ้า เบิ่งจ้าพี่น้องจ้านี่ บรรยากาศเงียบเหงากะลมน้อยๆจ้าลมนิดๆฝนน้อยๆสู้เนาะจ้าพี่น้องจ้า อดทนจ้างานหวีกะเป็นงานชั่วคราว เฮ็ดเป็นชั่วโมงแทนคนที่ขาดที่ลาที่ป่วยจ้า อาทิตย์นี้ก็ได้เฮ็ดอยู่สี่มื้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยลมเริ่มมาแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> บรรยากาศก็สิมืดๆแหน่จักหน่อย ก็อยากให้เห็นบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้ะหลายๆบรรยากาศ เดี๋ยว เลิกงานบ่ายจ้ะ เข้าเจ็ดโมงเลิกบ่ายสอง อุ้ย <laughs> หิมะปลิวมาใส่ตา <laughs> จริงๆแล้วมันมืดมันก็สิบ่เห็นหยังหลายดอก แต่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าตอนที่หวีย่างไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะใกล้ฮอดแล้วจ้า บ่ไกลเลยแม่นบ่จ้านี่ เฮ็ดงานบ้านพักคนชราจ้า ดูแลคนแก่เนาะจ้ะเนาะ ความตั้งใจสิไปเบิ่งแม่ บ่ได้เฮ็ดก็เลย ตัดสินใจมาสมัครงานอยู่นี่จ้า เบิ่งไฟ คริสต์มาสตกแต่งเนาะจ้ะ ไฟแสงสีหน้าของที่ทำงานจ้ะ นี่จ้า มาถึงแล้ว เฮ็ดงานอยู่หม้องนี้เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มาไวไปไวเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจกันฮอดแล้วจ้ะตอนนี้วีก็สิ ใส่อัน การ์ดกดตรงนี้กดรหัสเข้าเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้วีก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาย่างเป็นหมู่มาฮอดที่ทำงานค่ะเนาะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้หวีฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของหวีเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย